คุณผู้ชมครับเมื่อเสาร์ที่แล้วครับเสาร์ที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมาที่โรงแรมอมรีดอนเมืองครับได้มีการจัดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์จากหลากหลายสาขาเลยทีเดียวรวมไปถึงนักธุรกิจดีเด่นทางด้านสินค้าและด้านการบริการนะครับโดยมีรางวัลธุรกิจดีเด่น AEC Quality Awards แล้วก็รางวัลจตุรงค์ด้วยนะฮะในงานนี้เขามีการมอบทุนนะครับให้กับผู้แทนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับโรงเรียนนะครับโดยประธานในการจัดงานนะครับท่านดร.อำนาจหมัดสดายประธานสมัชชาจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์หรือว่าสวนท.โดยประธานในพิธีมอบโล่รางวัลในครั้งนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่านพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์นะครับจะมีท่านใดบ้างนะครับที่ได้รับรางวัลนี้เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันเลยครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวเขมิสราสงครามโตนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เลอมาเมะค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ และเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้รับรางวัล AEC Award ค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ คือบะหมี่ถั่วขาวอบแห้งเจ้าแรกของไทยค่ะ เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ คนที่รักสุขภาพ clean clean ลดน้ำหนัก อยากกินเส้นไม่เน้นแป้ง อยากลดน้ำหนักแต่เราก็ยังรักเส้นอยู่ค่ะ
ก็ของเราอ่ะจุดเด่นจริงๆคือพวกเราอ่ะเป็นเส้นที่มีคุณสมบัติของถั่วขาวที่ไว้คุมแป้งคุมน้ำตาลได้ถึง 60% ลูกค้าเราจริงๆอ่ะคือลูกค้าที่รักสุขภาพสายคลีนเพื่อที่จะเลือกกินเพราะมนุษย์สมัยนี้ไว้ง่ายทั้งโควิดทั้งสุขภาพทั้งอะไรจิปาถะเนี่ยรุมเร้าเราก็ต้องรักษาสุขภาพเพื่อได้ลดคอร์สที่จะมาคุมยาคุมอาหารในการรักษาหมอก็ติดต่อโดยตรงเลยครับ IG Official แล้วก็ Line แอดเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ครับผม
ฝากเอาไว้นะคะ ให้คนที่รักแป้ง อยากกินแป้ง อยากกินน้ำตาล อยากกินเส้น แต่ก็ไม่อยากอ้วน เราฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไว้นะคะ เจ้าแรกของไทยเผลอๆจะอาจจะของโลกด้วย เพราะว่าหาในเว็บไซต์หรืออะไรไม่มีเลยนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลที่ให้เกียรติกับรายการ The People Show ของเรามาให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับทุกๆท่านด้วยนะครับ